ส่วนข้า คือ คอยนิมู
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna หรือ Terra ด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีข่าวดีนะครับ เราก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Luna หรือ Terra ราคามีการขยับนะครับ ทุกคนก็เตรียมเรื่องของการเผาแล้ว แต่ว่าข่าวดีมันมีมากกว่านั้นนะครับ ก็เลยมีการขยับเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็นะผลจาก FTX อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ จริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหาเพราะ Coinbase นะครับ ไปดูเรื่องของ Wallet นะครับ มีคนไปตรวจพบ Wallet ใน Coinbase มันเหลือศูนย์นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะ เพราะผมไม่ค่อยอยากจะเจาะแฟลตตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละนะครับ แล้วก็ข่าวนี้มันมาทางฝั่งของอเมริกาด้วยนะครับ แล้วมันก็จะจริงๆ มันก็จะมีอีกตัวแปรหนึ่งก็คือเรื่องของแซมแบงค์แมนไฟแหละ ก็จะต้องมีการพิจารณาคดีนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ซึ่งการพิจารณาคดีของแซมแบงค์แมนไฟเนี่ยเขาเนี่ยนะครับจะต้องไปพิจารณาคดีแล้วจะมีอีก 29 คนที่มีความเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็จะมีความผิดประมาณ 5 กระทงที่จะต้องพิจารณาคดีในรอบนี้ เขาบอกว่าอาจจะจำคุก100 ปีนะ ซึ่งเราค่อยไปดูเรื่องของคดีดีกว่านะครับ การตัดสินคือ 28 มีนานะครับ คือ deadline เนี่ยจะหมดคือ 28 มีนา ถ้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ข่าวมาอย่างเงี้ย แปลว่าตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยจะมีการปั่นนะครับ ราคาของเหรียญโซนะครับ สายโซจะโดนปั่นหมดเลย ซึ่งผมทำเอาไว้นะครับ ในช่อง Amazing Moon Story นะครับ ไปตามได้นะครับ ซึ่งแหล่งที่มันจะเป็นบ่อเงินบ่อทองจริงๆอ่ะนะครับ มันจะมีตัวของโซเนาะโซเนี่ย ความจริงเนี่ย คือ Market Cap เท่านี้มันควรจะไป 400 ดอลลาร์นะครับ 300-400 ดอลแต่ตอนนี้เขาน่าจะพยายามทำให้ขึ้นไปอยู่นะครับ ให้เหมาะสมกับ Market Cap ของเขา ต่อมาจะเป็นจุ๊บนะครับ อันนี้เป็น DEX นะ มันก็จะทำให้ตัวของโซเนี่ย มี TVL ที่สูงขึ้น นะ มันมีทั้ง ตอนนี้เขามี Stablecoin และ USDC นะครับ เพียงแต่ว่าต้องปรับปรุงเพิ่มการ stake การ earn นะครับ แล้วกิจกรรมภายใน DEX ให้ดีขึ้น นะครับ การ swap เหรียญ นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีคิว ในการ swap เหรียญบนกระดานจูปิเตอร์เนี่ย อีกหน่อยเนี่ยจะมีเหรียญที่อยู่นอกเครือข่ายอีก นะครับ ก็สามารถที่จะไป swap บน จูปิเตอร์ได้ นะครับ ถ้าเกิดจะเอาเหรียญทางสายโซจริงๆ ไป swap ที่จูปิเตอร์ เพราะอันนี้คือบ่อเงินบ่อทองจริงๆนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.5 และผมคาดว่า ถ้าถึงจังหวะมันจริงๆเนี่ย เบรกไว้ที่3ดอลลาร์ก็ยังน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ น่าจะไปเลยเป็นแบบ สัก7ดอลลาร์หรือ12ดอลลาร์เท่ากับ Uniswap เพราะมันเป็นคู่แข่งกัน นะครับ แล้วก็มี Bonk นะครับ Bonk ก็อีกตัว Pi Network WIF ผมว่าไม่เท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้คือ WIF เอาไว้ร่อนเหรียญแล้วล่ะนะ เพราะมันไปเยอะแล้ว แล้วก็ ถ้าเกิดมันจะเป็นเหรียญมีมอะ ราคาที่ 0.6 มันก็ไม่คุ้มนะครับ คนก็จะไปเล่นไมโล แต่ไมโลยังไม่ถึงคิว นะครับ แต่ ในเดือนนี้น่า จะถึงคิว น่าจะดีขึ้น นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะ ของตัวของโซนะครับ ก่อนอื่นนะ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจ ในการฝาก Luna Classic ดอกในเดือนนี้ 5-8% คิดเปอร์เซ็นต์เป็นรายปีนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยจะได้ทุกวัน แล้วระยะเวลาการฝาก 1 ผลิตภัณฑ์ต่อ1 30 วันเท่านั้นต่อ 1 เดือนนะครับกำหนดระยะ 30 วัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากกระดาน Binance Thailand ด้วย Binance Thailand สภาพคล่องดีเหรียญเยอะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฉะนั้น เรามาดูเรื่องของ Sam Bankman-Fried ไปแล้วนะ ผมก็พูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ เวลานะครับ ซึ่งประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ย โอจะมีหลายอย่างเลยนะครับ ในการตัดสินคดี นะครับ ทั้ง CZ ทั้ง Terra นะ ฉะนั้น เดือนนี้จะเป็นบ่อเงินบ่อทองของตัวของฝั่งพวกนี้แน่นะครับ XRP ด้วย นะครับ ซึ่งวันจันทร์เนี่ย เวลาประมาณ 14.30 นะครับ ก็เป็นเรื่องของ Genesis 15.00 ก็จะเป็นเรื่อง SEC กับ Binance นะครับ ในประเด็น ที่เกี่ยวกับการ น่าจะเกี่ยวกับการ stake นะครับ แล้วเหรียญ Security นะครับ วันพุธ 15.00 นะครับ Coinbase กับ Suzuki นะครับ ก็จะมีการพิจารณาคดีในศาลฎีกา 17.00 นะครับศาลล้มละลายดูแล Genesis นะครับ แล้วก็อัยการสูงสุดแห่งรัฐนิวยอร์กนะครับ ข้อตกลงที่บริษัทเสนอ กับอัยการสูงสุดแห่งรัฐนิวยอร์ก 17.00 UTC นะครับ ก็เป็นการพิจารณาคดีการล้มละลายของ Terraform Lab แล้วก็มาอีกทีวันพฤหัสคือ 15.00 UTC อันนี้จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ การร่าง พระราชบัญญัติต่อต้านการฟอกเงินน่าจะชัดเจนขึ้น นะเราก็ 13 มีนาก็คือ XRP นะครับ 29 คือวันตัดสินของแซมแบงค์แมนไฟ 25 มีนาคือวันตัดสินของ Do Kwon นะครับ คดีของ Terraform Lab ก็ น่าจะเป็นพวกคดีฉ้อโกงไม่ได้ น่าจะต้องเอาแบบคดีแบบ เหมือนของซีซีนะครับ คือเรื่องของstake นะครับ แล้วก็เหรียญ Security นะครับ ก็พยายามเล่น 2 ประเด็นนี้ ส่วน XRP เขาจะไปเล่นเรื่องของ นั่นนะครับ เรื่องของบัญชีย้อนหลัง เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูวันที่ 13 ว่าคุณอลิซาตอเรสเนี่ย เขาจะเปิดเผยตัวเลขยังไง เนาะ ก็เยอะแล้วก็ยุเยอะไปหมด ข่าววันนี้มันมีเยอะจริงๆนะครับ แล้วผมขอประทานอภัยด้วยถ้าเกิดใครมาคอมเมนต์ผมนะ ว่า ผมพูดวกไปวนมาอะไรอย่างเงี้ย ข้อมูลมันเยอะนะครับ ผมพูดจริงๆนะ ผมเตรียมไม่ทันนะครับ ผมทำงานอื่นด้วยนะ แล้วก็ YouTube ไม่ได้ให้ผมเยอะ ผมก็ต้องโฆษณาเยอะนะครับ ก็ให้มีคนเข้ามาใช้กระดานอะไรอย่างเงี้ยเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ รวมถึงข่าวผมก็ไม่ได้มั่วนะครับ เพราะว่าข่าวพวกนี้ คือ ผมเอาข่าวหลายอันมารวมกันนะครับ เราก็มาวิเคราะห์ นะครับ วิเคราะห์ผิดยังไงก็ขอประทานอภัยแล้วกันนะ ก็เลิกด่าสักทีนะครับ เพราะผม เห็นอย่างเงี้ยแล้วล่ะนะ มาหลายครั้งนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ เราก็เลิกด่าได้แล้ว นะครับ เพราะมันไม่มีประโยชน์จะทำให้ช่องผมดีขึ้นคมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย YouTube ก็ไม่ให้ผมอย่างนั้นนะครับ เราก็คริปโตอ่ะมันยังไม่ได้ bullish อย่างนั้นนะครับ ถึง bullish อ่ะนะครับ ผมก็ อาจจะไม่ทำแล้วก็ได้นะ ช่องเนี้ยนะ ผมบอกประมาณนั้นนะ ก็ผมทำดีที่สุดแล้ว นะครับ คือประสิทธิภาพดีที่สุดแล้ว ในเวลาอันจำกัดนะครับ คุณลองมาทำแบบผมอะ ข่าวเยอะนะครับ เหรียญเยอะ คุณจะได้มีทิศทางของเหรียญ ไม่ใช่เอาเหรียญเดียวนะ เพราะตอนนี้เหรียญมันเยอะนะครับ คุณจะไม่ให้ไปตาม Luna อย่างเดียวก็ไม่ ไม่ดีอะนะครับมันไม่ คือช่องอื่นเขาก็ทำแล้วอะนะครับช่องอื่นเขาก็ทำแบบของเขาแล้วอะนะผมก็ทำแบบของผมอะนะครับผมก็จะเน้นข่าวเยอะๆนั่นแหละ นะครับเพราะคนพอเวลาใส่เงินลงทุนจะได้ใส่ได้ถูก นะครับถูกไม่ถึงที่สุดอะนะแต่ว่า พอจะมี guideline พอจะมีทาง นะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะ worry อะไรกับคอมเมนต์แบบนั้นมากนะ ผมก็พูดไว้ประมาณนั้นแล้วว่าผมทำดีที่สุดแล้วจริงๆอะนะครับ ผมมีเวลาแค่นี้ นะครับผมอ่านข่าววันหนึ่งเนี่ย ตกประมาณ 30-40 ข่าวนะครับเราก็ต้องอ่านอย่างละเอียด บางประเด็นอะไรตกหล่นก็ขอประทานอภัย นะครับก็เอาแค่เฉพาะเรื่องของการลงทุนก็พอนะครับไม่ต้องเอาเรื่องของโหสาระแบบดีๆแบบเต็มแน่นละเอียดบอกคดี FTX เป็นอะไรยังไงขั้นตอนยังไงอย่างนั้นนะครับมันใครก็ทำได้นะติดตามข่าวออกมานะครับ มันก็แค่ติดตามข่าวนะครับแต่การวิเคราะห์เนี่ยมันก็สำคัญนะครับแล้วก็ตัวทิศทางของเหรียญ ผมไว้ประมาณนี้ เรามาพูดถึง Terra Classic นะครับตอนนี้เขากำลังทำ Tritium Bridge นะครับ อันนี้นะครับมาจาก Validator Vegas Morph นะครับ ก็เน้นย้ำถึงศักยภาพนะครับของ Tritium Bridge ซึ่ง Tritium Bridge ก็คือตัว Bridge นั่นแหละนะครับก็คือ Cross Chain นะครับเนื่องจากตัวของ Terra หรือ Luna เนี่ย เขาจะมีการ Cross Chain นะครับโดยจะเริ่ม Binance Smart Chain ก่อน นะครับแล้วก็พวก Ethereum หรืออะไรพวกนี้จะทำทีหลัง แต่ก็คงคิดว่าน่าจะเป็นการเชื่อมประตูนะครับสายระหว่างตัวของMatic นะครับแล้วก็ Cosmos เข้าด้วยกับตัวของ BNB นะครับซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ย นะครับ ก็น่าจะถูกนะครับเก็บผ่านสะพาน Tritium แล้วก็ตัวเหรียญก็จะถูกเผาด้วยนะครับตัวเหรียญของ Luna C นะ รายละเอียดน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ของ Luna หรือ Terra ในข่าวนี้นะ อีกข่าวหนึ่งน่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ Luna Classic และ USTC จะขึ้นราคา1ดอลท่ามกลางการพัฒนา Utility นะครับไม่ว่าจะเป็น Tritium Bridge นะครับ ก็ไม่น่าจะถึง1ดอลหรอกแต่ USTC น่าจะถึง นะซึ่ง USTC เนี่ย ต้องรอการพัฒนาอีกหน่อยเนาะรวมถึงตอนนี้มันโดนเป็น Security ด้วย นะครับ แล้วก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งคือ Terra Port Finance นะครับหรือโทเค็นรายการเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากทีมใหม่นะครับทีมงานยังประกอบด้วย L Bun นะหรือ LBUN Project นะครับและ อดีตผู้พัฒนาอย่าง L1TF นะครับอย่าง Fake Guwadic นะครับ อันนี้ก็เป็น Terra C Vista นะครับ เขาเข้ามาประชาสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะ BTC ตอนนี้ทะลุแล้วนะ แต่ USTC ยังอยู่ที่ 0.3 อยู่เลยนะครับ Luna ขึ้นมา 0.4 0.03 ตัว 4 1,400 แล้วนะครับ ก็คิดว่าจะขึ้นต่อ น่าจะ all time high ต่อมานะครับ เป็นข่าวของ XRP ด้วยกันนะครับ เขาบอกมีการย้ายโทเค็นประมาณ 324 ล้านโทเค็นนะครับ ก็อันนี้สนับสนุนจาก Ripple Lab นะครับ ก็เลยทำให้ XRP เนี่ยขึ้นมาที่ ประมาณ 0.5758 ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการประคองราคาแหละ ผมว่าประมาณนั้น นะครับ ที่มานี้น่ามาจาก One Alert นะครับนะรวบรวม XRP มากกว่า 300 ล้าน XRP มูลค่า 167.70 ล้านดอลลาร์นะครับ จาก Binance ซึ่งเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิทัลชั้นนำนะครับ ในวันที่ 27 กุมภานะ ในกระเป๋าธุรกรรมเหล่านี้นะครับ ในทางกลับกันธุรกรรมอื่น ๆ ที่แสดงข้อมูลอย่างประมาณ 24.05 ล้าน XRP มูลค่า 14.07 ล้านดอลลาร์ไปยัง Bitstamp ก็ปรากฏขึ้นในวันที่ 28 กุมภานะครับ แล้วก็วาฬ XRP ที่มีชื่อเสียงอย่าง RZN นะครับ ใช้กระเป๋าตัวนี้ก็ได้รับการสังเกตว่าธุรกรรมนี้น่าประหลาดนะครับ เพราะว่าที่กระเป๋าเงินนี้ถูกบันทึกไว้ ทิ้ง XRP ไปยัง SEC นะครับ อย่าง Bitstamp แล้วก็ Bitso นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ XRP มีการเคลื่อนไหวใหญ่ ก็คิดว่าเมื่อวานมันทุบอ่ะ เพราะว่า เขาตั้งใจจะทุบนะครับ เพื่อจะปั่นราคาของ XRP ขึ้นไป ก็ XRP เตรียมสะสมพลังนะครับ เร็วๆนี้น่าจะขึ้นไป 1-3 ดอลลาร์ แล้วเดี๋ยวพอ จังหวะที่มีการใช้ CBDC เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะครับ ว่าราคาจริงของ XRP ในอุปทาน 50,000 ล้านเนี่ย ราคาจะไปเท่าไหร่ มีอีกข่าวหนึ่งคือโอลิเวอร์ มิเชลนะครับ ข่าวหนึ่งคือโอลิเวอร์ไมเคิลนะครับ CEO ของ Token Trust Investment AG นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนเว็บ 3 นะครับ ของเยอรมนีเนี่ย ก็ เขาเห็นศักยภาพของ XRP นะครับ ไมเคิลก็แสดงความคิดเห็นนะ ในการสัมภาษณ์ เร็วๆนี้ของ The Onconio นะ ผมอ่านไม่ออกนะครับ น่าจะเป็น ศัพท์ของฝั่งของยุโรปนะครับ บนพื้นตลาดหลักทรัพย์ในแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เขาเน้นย้ำบทบาทของ XRP ในสินทรัพย์ที่เชื่อมโยงกับการชำระเงินข้ามพรมแดน เนาะเพราะมันเกี่ยวกับ CBDC นะครับ จริงๆ อันนี้ก็จะมีแหล่งที่มาอีก นะครับ แต่เขายกย่อง XRP คือ อีกหน่อยมันจะเป็น XRP ETF ได้ นะครับ ซึ่งเราต้องติดตามว่าปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้า นะครับ อันนี้ก็ XRP DOF นะครับ วันที่ 29 กุมภาพันธ์ปี 2024 อันนี้ XRP เป็นคนโพสต์เลยนะครับ XRP DOF นะ โพสต์ใน X ต่อมานะครับ เรามาติดตามฝั่งของ XRP Ledger ด้วยกันหรือ XRPL นะครับ อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับระบบของเหรียญ ก็ เขาจะมีการเปิดเผยแผนในสัปดาห์นี้ นะครับ โดยคุณ โมนิคาลองนะครับ ประธานของ Ripple ก็ได้แสดงความตื่นเต้น และ พยายามที่จะให้เห็นวิสัยทัศน์นะครับของ XRP Ledger หรือ XRPL นะครับ ก็จะเป็นเครือข่าย Axelar นะครับ ซึ่งเน้นย้ำถึงอนาคตของ Multi Chain นะครับ ก็พยายามที่จะไปเรื่องของ Multi Chain ละ นะครับ ก็น่าจะใช้เทคโนโลยีของ Ethereum เข้ามาใช้ นะครับ ก็คือเหมือนกับ Cross Chain นะครับ ก็เพื่อจะทำให้ DApp มันดีขึ้น นะครับ มันใช้ง่ายขึ้น นะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องเข้ามาสู่ XRP แน่นอน นะครับ XRP ก็จะเป็นการโอนชำระเงินที่ถูกที่สุด นะครับ ใครที่จะมาใช้ ร่วมของ XRP ก็สามารถทำได้ นะครับ เพราะว่า XRP ก็คือเป็นเหรียญที่ดีดีมากๆนะครับ ซึ่ง XRP ก็จะพยายามมีเรื่องของสภาพคล่องเรื่องของ DApp อะไรพวกนี้ในการพัฒนาโปรเจกต์ ซึ่ง XRPL จะมีบล็อกเชนอื่นๆ มากกว่าอีก 50 รายการนะครับ ที่จะเข้ามาร่วม ใครๆก็อยากเข้ามาร่วมครับ อันนี้โมนิก้าลองก็โพสต์ไว้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ปี 2024 บน X นั่นเอง แล้วก็ข่าวสุดท้ายของ Ripple หรือ XRP นะครับ อันนี้โพสต์มาจาก Ripple X นะครับ ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ปี 2024 ซึ่ง XRP Ledger หรือ XRPL เนี่ย ก็มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายบล็อกเชนมากกว่า 55 เครือข่าย อันนี้ซ้ำกับข่าวที่แล้วนะครับ แต่ อันนี้เป็นมุมมองของ Axelar Foundation นะครับ ก็มาเน้นย้ำถึงเรื่องของ Cross Chain ของ XRP เนี่ยแหละ ว่า เฮ้ย น่าสนใจนะครับ ใครๆก็อยากร่วม น่าจะเป็นจุดเน้นประมาณนี้ ต่อมานะครับจะเป็นข่าวของ UBS นะครับ อันนี้เขาเป็นคนรายงานแล้วก็ เขากล่าวโดยเฉพาะหุ้น S&P 500 นะครับ ที่ประกอบด้วย AI โดยเฉพาะปีนี้เขาบอกว่าจะพุ่งแรง ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ พุ่งแรงแน่ นะครับ แต่ก็ต้องมาดูเรื่องของ ตอนเกิด recession จริงๆนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่า นะพอมันอาจจะ หุ้นตัวพวกนี้อาจจะเป็นฟองสบู่ก็ได้ นะครับเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วอย่างตัวของ NVIDIA อะไรพวกนี้นะครับเขาบอกที่ประหลาดใจประมาณ10ประการเลยนะครับ ก็หนึ่งในนั้นคือ AI นะครับก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนก็จะเป็นตัวเพิ่ม productivity แหละ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าการคาดการณ์ของเขาจะถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาไปพูดถึงประเด็นของเน้นประเด็นของ S&P นะพวกปูนซีเมนต์อะไรมากกว่านะครับ ก็เราเน้นถึง AI ก็พอนะครับก็ S&P 500 ก็ต้องมาดูกันว่ามันจะแข็งแกร่งจริงไหมนะครับ ก็ประมาณนั้น นะครับ S&P 500 ก็จะใช้ AI เข้ามาช่วยแหละเพื่อจะทำให้ตัวของหุ้นเนี่ยมันยังพอเหลือ นะครับถ้าเกิดไม่มี AI นะ สมมติ S&P 500 มันแคร็กขึ้นมาจริงๆนะผมว่าน่าจะหนักกว่านี้นะครับ ถือว่าเป็น AI ถือว่าเป็นฮีโร่ของ USB เลย UBS เลยนะครับหรือ S&P 500 เลยนะหรือหุ้นของอเมริกานะครับมันช่วยได้จริงๆนะแต่พอเวลามันเกิดแคร็กก็ต้องระวัง นะครับ ส่วน หลายท่านเนี่ยนะครับก็วิเคราะห์เหมือนกันว่า จะประมาณเนี้ย นะครับน่าจะประมาณเดือนเมษาก็ ระวังไม้ระวังมือไว้แล้วกัน ต่อมานะครับเป็นข่าวชุดสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นพวก BTC นะครับหรือ BRC 20 สิ่งที่น่าติดตามข่าวแรกก็จะเป็นของคุณปีเตอร์เชฟนะครับ คนนี้เป็นนักแช่ง bitcoin เต็มยงนะครับตัวยงเลยนะครับเป็นนักรักทองคำนะครับแล้วก็เป็นนัก short bitcoin นะครับเขาคาดการณ์ว่าเขาจะ short bitcoin เนี่ยที่ราคา 69,000 นะครับแล้วก็ให้เหตุผล blah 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 ก็คือแบบพยายามให้เหตุผลว่า bitcoin ไม่ใช่ทองคำไม่ใช่สินค้าโภคภัณฑ์ไม่เหมือนทองนะครับไม่มีค่าจริงอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ เขา short ไว้ที่ 69,000 นะครับเป็นราคาสูงสุดของ all time high มาดูเขาจะแตกหรือเปล่า นะครับเขาก็คงไล่ดูราคาแหละแล้วก็คงเจ็บใจ นะครับตอนแรกก็บอกโอ้ยไม่เกิน 60,000 หรอก นะครับผมบอกแล้วว่าเกินนะครับยังไงก็เกิน นะเพราะว่ามันจะต้อง ทำราคาให้ไล่ขึ้นไปนะครับก่อนที่จะมีการทุบแรงๆอยู่แล้วนะ เพราะการทุบแรงๆมันไม่ใช่การทุบปกติอย่างที่ผมพูดเอาไว้ต้นคลิป นะมันน่าจะประมาณนั้นนะครับ น่าจะประมาณนั้น เนาะ ก็อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวสุดท้าย เป็นข่าวของนายิบบูเคเล่นะครับตอนนี้ผลการเลือกตั้งน่าจะยังไม่เสร็จนะแต่ดูเหมือนว่า นายิบเนี่ยจะได้เปรียบ นะครับ จากผลการเลือกตั้งคือประมาณ 80% นะครับทำให้มีนักวิเคราะห์เนี่ยออกมาวิเคราะห์นะ ว่าอีกหน่อยเนี่ย เอลซัลวาดอร์น่าจะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีการถือครองมากขึ้นนะครับและจะเพิ่มมากกว่า 40% ด้วยซ้ำ นะครับอันนี้ก็เป็นบทความข่าวซึ่ง ต้องย้ำนะครับว่านายิบบูเคเล่ต้องชนะนะครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนมากกว่า 85% แล้ว ต้องมาตัดสินกันนะครับแล้วก็ การเพิ่มขึ้นเนี่ย เขาก็ดูเหมือนกันว่า 64,000 ถึง 69,000 นะครับจะเป็นราคาที่เพิ่มสูงสุดในประวัติศาสตร์หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ ต้องมาดูด้วยกันนะ ฉะนั้นตอนนี้นายิบบูเคเล่เขาก็เตรียมตัวละ นะครับที่จะให้ตัวของราคา BTC เนี่ย นะครับมันเขาก็คงต้องช้อนแล้ว นะครับก็คงต้องเพิ่มอีก 40% เลย นะครับแต่ผมว่าเขาจะมา ได้ตอน bitcoin มันแครกไปแล้วนะครับ ตอนที่ ผมพูดไปข้างต้นนั่นแหละนะครับว่า bitcoin อาจจะเกิดปัญหาขึ้น นะครับราคาอาจจะร่วงลงอย่างเร็ว คนนี้จะเป็นคนที่ นัก ช้อนนะครับตอนเวลาที่ มีวิกฤตของ bitcoin นะครับก็หวังว่า ข่าวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับเพิ่มใจฟูๆหรือกาวฟูๆตอนราคา bitcoin มันลงมากๆโอเคนะครับข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม นะครับเรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็ลิงก์กลุ่มชื่อ Mission New Moon VIP นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีกลุ่ม Luna Classic XRP นะครับแล้วก็ BRC 20แล้วก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยละกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX